สวัสดีครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาชมบรรยากาศที่ริมแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมครับที่บริเวณลานพญาศรีนคราชครับ เป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์และก็บ่อนขอเลขขอหวยครับนี่บรรยากาศวิวภูเขาฝั่งลาวงามพี่น้องในช่วงนี้อากาศเย็นนะครับแล้วก็น้ำโขงก็ลงครับนี่น้ำใสปลาทะเลครับส่วนจุดนั้นครับ ตอนนี้ครับมีนางเอก คุณแต้วครับเพิ่นมารำแก้บนองค์พญานาคครับเดี๋ยวเรามาติดตามบรรยากาศกันเบิ่งการฟ้อนการรำของนางเอกสาวงามๆพี่พูนละครับพี่น้องผู้ใกล้ๆพูนละมาติดตามบรรยากาศกันครับนี่ครับบรรยากาศในช่วงบ่าย 3ครับที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชครับ วันนี้คนมาเสี่ยงโชคขอลาภหลายนะครับนี่มาขอหวยนะครับนี่ นะ ดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้องค์พญานาคครับพี่น้องเอ้ย นี่
แม่ธรณีเป็นผู้
ครับ คำบูชาพญาศรีสัตตนาคราชครับบนนี้นะนี่
พระพุทธเจ้า
ครับวันนี้ครับท้องฟ้างามได้วันนี้ฮะ
หลุดพ้นจากโมมา พญาวัสวลีราคา
บรรยากาศประชาชนนักท่องเที่ยวครับมารอชมน้องแต้วครับ
แม่
นางเอกช่อง 3 เพิ่นมารำบวงสรวงพญานาคครับ
ธรณี ไม่ ให้พารา
อยู่ระหว่างการทำพิธีอยู่ครับ
ส่วนหมู่บ้านมันหายสิ้น รักษาดินรักษาหญ้า รักษาหาสาว ภาษา อยู่ใต้ฟ้ากับแม่นแม่น ผู้ดูแลแผ่นพื้นรักษายาฟ้าขมอง รักษาแดนทุกทรงของเขตปัตภี มีแต่ผลความดี ให้หมู่เฮา อาศัยโซน เสียง
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศน้องแต้วครับนางเอกช่อง 3กำลัง รำบวงสรวงพญานาคครับ ที่ริมแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมครับแม่โขงออนทัวร์ครับมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ
โชคสะพัดแล้ว แต้วไปทางหา ย้อนแม่น้ำคงคาเด่นอะไร กระนาบไก่ กระนาบเสียว สัมบัติโก พานักปีกาย ทุกสลายเพราะไฟสนเกิดน้ำตาเลีย ถ้วยดา ไหล เปิดทุกใจอะไรตายากเป็นทุกภาคจากคนที่หัก เป็นทุกนา จากบ้านที่อยู่ ย้อนบ่ ไว้อภัย เขตหาได้ ก็มี แต่พระแม่ เส้นแม่แลเลยทำเพียงทาน ใต้บาดาลเมืองนา ที่พบ มา เส้นแม่อันประคมบอกเก้า แม่เศร้าแม่ลอยพ่อสหา มาขวัญมา ลี ไปโยไทย ว่ามา เด้อ ขวานเด้อ ขวัญเจ้ากำคือ โซแม่ขวัญเจ้าไปแซ่โยทำเพียนทาน ใต้บาดาลเมืองนาที่พอไปขวัญโศกกำขึ้นโซแม่ขวัญไปโยหิมาพานขอไว้วาน ขวัญขึ้นแม่เจ้า ของหมู่เฮาตั้งพานบายสี เฮ็ดพิธีสู่ขวัญสมมา ว่ามาเด้อ ขวัญเด้อ โอ้ ย ละนา
รำบวงสรวงพญานาค
นะโมตัสสะ
จังหวัดนครพนม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พญา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ศรีสัตนาคราช
กะปะนะชิริเมปัปพะเต มหากัสสเปนะ ถาปิตัง สิรสานะมามิ สาธุ โอกาสะ บรรดาข้าโอกาสญาทาน พ่อกับสัพบุรุษทั้งปวง มีประสาทะศรัทธา ในพระสารีริกธาตุ ศาสนาพระพนม จึงมาก้มข้าควายพระมหาธาตุเจ้า สักการะบูชา เสริมห้อยมือพระอรหันตา ขอขมาโทษทั้งปวง ขอศรัทธาข้าโอกาส ลูกพระธาตุหลานพระธรรม ข้ามักจุม อันแต่พญาสามิทรราช และประสาทให้ไว้เป็นอุปการะ แก่พระมหาธาตุพนมเจ้า ขอให้ได้ดังคำอยาก คำปรารถนา ของพวกผู้ข้าทั้งหลาย ทุกตน ทุกคน พร้อมด้วยความสุข และประโยชน์อันวิเศษ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
พี่น้องครับบรรยากาศมันม่วนครับที่ริมแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมครับ น้องแต้วนางเอกช่อง 3กำลังรำบวงสรวงพญานาคครับ
ภาวะแด่คุณณฐพร เตมีรักษ์น้องแต้วนะครับ นักแสดงผู้มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นขวัญใจของพี่น้องชาวไทยและต่างประเทศด้วยนะครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
สูงไม่ต้องสยามไหวน้องน้องโมชาอ่อนโมสีโสโตละน้องวันปังวิโท ขอละเอลกับ เครือข่าย มาขอพรชัยทุกลาบ่เคยเศร้ามอง ผู้ศรีสุโธประทานโชคชัยนางฟองบารมีกองทั่วท้องพงแผ่นโลกา เรียนเชิญทุกท่านนะครับน้องสาธุ ในเวลาผสมมาโพสีสะท้อโมโหเวลาตังแก่ทับเป็นลักษณะพุทธศาสนาดังตำนานนาคาแบบแจกกันไว้สมมาไทยเอาใจถวายปูสมมาไทยเอาใจถวายปูเปียตะเบียและโกละพุทธบาทพระเมืองเสียงเรื่องต้องทั่วโลกอาดังว่าปูนาคาสีสะท้อปแตงไว้ โอ้ดวงปลาบ้าอะไรหอบต่างเยี่ยหอบ จะบอกยอน้อมขอพรโอ้โห รักการไว้เมื่อตั้งมาในธรรมา บารมีตัวสีสุโธช่วยคำ ช่วยคำให้เลิกงามนำชัย อาหากว่าอายว่าถ้าเราตัวขอประสบอะไรขอในเราได้ที่เจ้าตาว่าตาบวงภาษาองค์เจ้าเต่าจะมาไกล เป่าทุกเจนอย่ามาไกล อย่ามาไกลโอ้ย ละนา เสนาเขตกลองยาว
แต้วนะครับ ถือว่า
เอ้าหน้าตาคุ้นๆเป็นไผ่นอนี่
เป็นไผเหรอ
แอดมินเพจนครพนมบ้านเฮาเนาะโอ้มาไลฟ์สดตัวนี่
บุญบารมีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้
<laughs>
ท่าน